ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนันเพชรยนต์รถเกรด A นะครับผมวันนี้เช่นเคยครับนันก็จะพามาชมเจ้า Toyota Vios นะครับคันนี้จะเป็นตัว 1.5 Entry นะครับคุณผู้ชมปี 2021 นะครับกับสี Grey Metallic นะครับผมสวยๆอย่างนี้เลยคันนี้นะครับทีเด็ดนันบอกเลยนะเลขไมล์แค่ 57,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับคุณผู้ชมคันนี้มีอะไรดีเดี๋ยวเราไป ติดตามรับชมกันเลยนะครับ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นันก็จะพามาชมเจ้า Toyota Vios นะครับเป็นตัว 1.5 Entry นะครับคันนี้ได้เป็นปี 2021 นะครับคุณผู้ชมกับเลขไมล์เพียงแค่ 57,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับกับคันนี้นะเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับบอกเลยว่าเข้าใหม่จริงๆนะคุณผู้ชมนะ นี่รถเข้าใหม่รอปรับสภาพนะครับผม เพิ่งเข้ามาเลยเพิ่งเข้ามาเลย คันนี้นะครับเลขไมล์57,000 ครับคุณผู้ชมกับราคาขาย 359,000 บาทกับอัตราการผ่อนที่ 6,300 บาทตลอดสัญญาครับผม หากคุณผู้ชมนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์เลยครับ ฟรีดาวน์ได้เลยสามารถออกรถได้ทุกอาชีพครับขอเพียงคุณลูกค้าคุณผู้ชมนะครับไม่ติดเครดิตล่าช้าไม่ติดแบล็คลิสต์ไม่ติดบูโรสามารถออกรถได้แน่นอนครับนันสู้ให้ทุกคันนันดันให้ทุกเคสเลยครับคุณผู้ชม เพราะว่าเรามีนะครับ ไฟแนนซ์รองรับมากกว่า 10 สถาบันนะครับ ซึ่งการที่เรามีไฟแนนซ์มากขนาดนี้นะครับเพื่ออะไรเพื่อคุณผู้ชมเพื่อคุณลูกค้านะครับ นันจะดันไปที่ไฟแนนซ์ที่คุณลูกค้าได้ข้อเสนอที่ดีที่สุดครับผม ประมาณนี้นะครับ ทีนี้การที่จะดู Vios สักหนึ่งคันนะครับสำหรับการที่จะตัดสินใจซื้อ Vios สักหนึ่งคันเนี่ยเดี๋ยวนันจะพาไปดูว่าจุดที่ควรรู้จุดที่ควรดู Vios เราจะไปดูกันที่อะไรบ้างนะครับผม ว่าตรงไหนยังไงดูยังไงว่าโดนหรือไม่โดนเคยชนหรือไม่ชน เดี๋ยวนันจะพาไปดูเลยนะครับเราจะมาเริ่มกันที่ ตัวล้อกันก่อนนะครับผมตัว 1.5 Entry นะครับคุณผู้ชมจะได้ล้อเป็นล้อขนาด 15 นิ้วนะครับจะเป็นล้อกระทะพร้อมกับฝาครอบนะครับฝาครอบแบบนี้นะ จะเป็นล้อกระทะพร้อมกับฝาครอบนะครับผมขนาด 15 นิ้วนะครับขนาด 15 นิ้วคันนี้นะครับผมได้เป็นยาง คันนี้ได้เป็นยาง Firestone นะครับคุณผู้ชม 185 60/15 นะครับผมยางปีอะไรนะ คันนี้เป็นยางปี 2024 ครับคุณผู้ชม ดูดอกยางครับผม เต็มเต็มแน่นๆล้นๆอย่างนี้เลยนันบอกเลยนะครับว่าใช้กันได้ยาวๆเลยนะครับยิงยาวๆเลยคุณผู้ชม 2-3 ปีมีแน่นอนนะครับใช้กันจนลืมกันเลยทีเดียว นะครับผม ทีนี้จุดต่อมานะครับที่นันอยากจะให้คุณผู้ชมดูนะ ในการแยกรุ่นย่อยของ Vios นะครับคุณผู้ชมนะ มาดูกันที่กระจังหน้าครับผม ตัว 1.5 Entry นะครับ จะได้กระจังหน้าเป็นสีดำด้าน จะเป็นสีดำด้านอย่างนี้นะครับผมเขาจะเป็นสีดำด้านอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันจะต่างกับตัว Mid กับตัว High นะครับ ก็คือตัวรองท็อปกับตัวท็อปนะครับผม ซึ่งตัว Mid ตัว High เนี่ย ตัวกระจังหน้าเขาจะเป็นสีดำ metallic นะครับ สีดำ metallic คืออะไร สีดำ metallic ก็คือสีดำเงานะครับผม อันนี้คือจุดที่เราดูว่าการแยกรุ่นย่อยระหว่าง Entry Mid High เนี่ย ดูยังไง ก็มาดูกันที่ตรงนี้ได้ที่จุดแรกเลย ก็คือจะเป็นกระจังแบบ สีดำด้านนะครับคุณผู้ชมครับ จุดต่อมาครับผม จุดสำคัญเลยนะคุณผู้ชม กระจกครับ กระจกนะคุณผู้ชม กระจกแท้ๆของโรงงานโตโยต้านะครับ ต้องเลเซอร์อยู่อย่างนี้เลยนะ เลเซอร์อยู่ในกระจก จะมีโลโก้คำว่าโตโยต้าอยู่ข้างในกระจกนะครับ อันนี้บานใหญ่เลยนะ อันนี้คือบานหน้าเลยนะครับ บานคนขับเลยนะครับผม อันนี้คือฝั่ง ประตูข้างคนขับนะครับโตโยต้านะครับผม ประตูหลังนะครับโตโยต้านะครับ มาดูกระจกหลังครับ กระจกหลังก็โตโยต้านะครับผม มาดูฝั่งนี้ด้วยครับ โตโยต้านะครับคุณผู้ชม โตโยต้านะครับ โตโยต้าครับ นันพามาดูถึงจุดนี้แล้วนะครับ ตั้งแต่ต้นคลิปจนมาถึงตอนนี้นะครับ การันตีมั่นใจหายห่วงได้เลยครับ ว่ากระจกทุกบานทั้งคันของ 1.5 Entry คันนี้นะครับ เป็นกระจกเดิมแท้ๆที่ออกจากโรงงานผลิตโตโยต้าเป็นกระจกเดิมแท้ๆที่ออกจากโชว์รูมป้ายแดงอย่างแน่นอน ไม่เคยมีการเปลี่ยนกระจกแม้แต่บานเดียวเลยครับคุณผู้ชม ไม่เคยเปลี่ยนแม้แต่บานเดียวเลยนะ ซึ่งนั้นขอย้ำนะครับเพชรยนต์ของเรานะครับรถทุกคันคัดเกรด A นะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อกลับสีหรือว่ากรอมไมล์อย่างแน่นอน นะครับผมเพราะว่ารถของเพชรยนต์นะครับทุกคันเลยนันเน้นย้ำทุกคันเลยนะครับว่าเพชรยนต์ของเรามีการ จ้างบริษัท มาตรวจสอบ inspection รถนะครับ ซึ่งในที่นี้เราใช้บริษัทชิคนะครับ ซึ่งชิคเป็นบริษัทชั้นนำ ในการตรวจสอบ inspection รถซึ่งตรวจสอบมากถึง 215 จุดนะครับคุณผู้ชม แล้วคุณผู้ชมจะได้อะไรล่ะ ถ้าตรวจแล้วคุณผู้ชมจะได้ใบการันตีครับ คุณผู้ชมจะได้ใบ certificate ครับว่ารถคันนี้ผ่านการตรวจสอบแล้วจริง แล้วเขาก็จะแบ่งเป็นระดับเป็นเกรด 4 ดาว 5 ดาวอะไรก็ว่ากันไป แต่นั้นพูดเลยกล้าพูดได้อย่างเต็มปากนะครับ ว่ารถของเพชรยนต์ทุกคันนะครับคุณผู้ชม รถของเรา 5 ดาวทุกคันครับ ครับผมทีนี้จะมาดู point สำคัญสำคัญเลยสำคัญเลยนะครับ ประตูข้างคนขับนะคุณผู้ชมนะ นี่ครับ เปิดมาตรงนี้เลยคุณผู้ชม แผ่นเพลท ของโรงงานโตโยต้านะครับ ต้องอยู่ฝั่งข้างประตู ข้างคนขับ บานข้างคนขับนะครับ ซึ่งเขาจะระบุอะไรสมมติว่าระบุเป็น engine นะครับ คือเครื่องยนต์ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2 NRF VE คันนี้ผลิต NOV November เดือนพฤศจิกาปี 2021 นะครับ ก็คือรถคันนี้ผลิตปี 21 ปลายปีนะครับ พฤศจิกาปลายปี 21 นะครับ แล้วก็จุดที่ควรดูเลยนะ คุณผู้ชมนะ สำหรับการดู Vios นะครับ ก็คือน็อตเสา B ครับคุณผู้ชม น็อตเสา B อันนี้คือน็อตเสา B คู่บนนะครับ นี่ไม่มีรอยขยับไม่มีรอยขันเลยนะ อ่ะ มาดูน็อตเสา B คู่ล่างครับ ไม่มีรอยขยับไม่มีรอยขันเช่นกันนะครับผม อย่างนี้เลยนะ ต้องสวยๆอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชมนี่จะเป็นสิ่งหนึ่งที่การันตีได้เลยนะครับ ว่ารถคันนี้ ไม่ผ่านการชน ไม่ผ่านการโดนมาอย่างแน่นอนเราดูมาถึงตรงนี้เรารู้แล้วครับ คุณผู้ชมว่า ฝั่งหน้าซ้ายของเรานะ ตั้งแต่หน้ามาถึงตรงนี้นะ ไม่มีการโดนแม้แต่นิดเดียว นะครับผมนั้นให้ดูเม็ดอาร์คด้วยนะครับ นี่คือเม็ดอาร์คนะครับ กับจุดกลมๆนี้จะเป็นเขาเรียกว่าจุด spot ตัวถังนะครับ ซึ่งเขาจะ spot เพื่อเสริมความแข็งแรงให้กับตัวถังรถยนต์นะคุณผู้ชม รถที่ไม่เคยผ่านการเกิดอุบัติเหตุนะครับ เม็ดอาร์ครอย spot ต้องสวยเรียงอย่างนี้เลยนะครับ ต้องสวยเรียงอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวนันพาไปดูจุดถัดไปนะครับ เราจะไปกันเรื่อยๆช้าๆนะคุณผู้ชมนะ เพราะว่านันอยากให้รู้ detail จริงๆว่าการที่เราจะตัดสินใจซื้อ Vios สักคันนะครับ เราควรรู้ว่าเราต้องไปดูตรงไหนดูที่อะไรนะครับอ่ะมากันต่อครับผม ตรงนี้ครับเป็นอีกหนึ่ง point สำคัญมากๆคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นจุด spot นะครับเม็ดอาร์คโรงงานนะ แต่จุดที่นันอยากให้คุณผู้ชมทุกคนดูเลยนะครับ คือตรงนี้ครับ นี่สีที่มัน แตกต่าง คือคันนี้เป็นสี grey metallic หรือว่าสีเทาหรือสีบรอนซ์เงินใช่ไหมคุณผู้ชม แต่ว่าตรงเนี้ย สีมันจะไม่ใช่สีเทา ถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะ ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าจุดครีบ robot ครับ จุดคีบ robot จุดคีบ robot คืออะไร จุดคีบ robot นะคุณผู้ชม จะเป็นจุดที่บ่งบอกว่า รถคันนี้ ยังไม่เคยผ่านการโดนอย่างแน่นอน ถ้าจุดนี้ยังอยู่นะ ก็คือ เวลาที่โรงงานโตโยต้าครับเขาจะทำสีตัวถังของรถยนต์ทั้งคันนี้ เขาจะใช้ robot มาคีบตรงนี้ครับ มาคีบตรงนี้ แล้วเอาไปจุ่มลงในบ่อสีครับคุณผู้ชม พอจุ่มลงในบ่อสีแล้วเอาขึ้นมาแล้ว แล้วพอตัว robot ปล่อย มันก็จะทิ้งรอยคีบ robot อย่างนี้ไว้ ซึ่งหมายความว่า ถ้ารอยคีบ robot นี้ยังอยู่นะครับ สบายใจหายห่วงได้เลยครับว่าไม่มีโดนอย่างแน่นอนครับผม การันตีครับไม่มีโดนอย่างแน่นอนสวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย แล้วเดี๋ยวนันจะพาไปดูภายในฝากระโปรงท้ายนะครับ แล้วก็ฝาโปรงหน้าห้องเครื่องว่าเรามีจุดไหนที่ควรดูกันต่อนะครับ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเลยนะ นันกล้าพูดเลยครับคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมสามารถตัดสินใจซื้อ Vios ได้เลย หรือว่าคุณผู้ชมได้ข้อมูลได้ความรู้ไปดู Vios ได้เลยอย่างแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวไปกันเลยครับครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฝากระโปรงท้ายของ Toyota Vios นะครับผมจุดที่อยากให้ดูเป็นจุดแรกเลยนะครับน็อตฝาโปรงคุณผู้ชมต้องไม่มีรอยขันอย่างนี้เลยนะ อันนี้แบบเนียนๆแห้งๆเลย มาดูฝั่งคนขับด้วยครับ นี่ ไม่มีรอยขันเลยคุณผู้ชมมาดูกันครับ เม็ดอาร์คจุด spot ด้านในนะครับผมสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ต้องสวยอย่างนี้นะ ต้องอย่างนี้เลยนะครับ แล้ว point สำคัญครับ point สำคัญดูยางอะไหล่ ยางอะไหล่ครับผม จุด mark ยังอยู่ รอย mark ที่หน้ายางยังอยู่ ยางอะไหล่นี้ยังไม่เคยผ่านการใช้งานเลยครับคุณผู้ชม ชุดแม่แรงครบๆอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ point สำคัญมากๆครับ ในการดู Toyota Vios คุณผู้ชม ดูตรงนี้ครับ คุณผู้ชมเห็นซีลสีเหลืองๆนี้ไหมครับ เขาจะอยู่รอบๆเลยนะ เขาจะอยู่นี่ไปยันตัวถังตรงนี้เลย อยู่อย่างนี้เลย นะครับ ซีลนี้นะครับเขาเรียกว่าซีลยางมะพร้าวสีไข่ไก่ครับคุณผู้ชม ซึ่งจะมาจากโรงงานผลิตรถยนต์ของ Toyota เลยนะครับ ซึ่งถ้าซีลนี้ยังอยู่ซีลสีแบบนี้ยังอยู่นะครับคุณผู้ชมสบายใจได้เลยครับว่าท้ายของ Vios คันนั้นๆ ไม่เคย เกิดอุบัติเหตุอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าถ้ารถคันไหนนะครับ Vios คันไหนที่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ มันจะต้องผ่านการซ่อมแซมสี อาจจะปะผุอาจจะอะไรก็ตามแต่ แล้วเขาก็จะต้องพ่นสีคุณผู้ชมเขาจะต้องพ่นสี แล้วซีลเนี้ยมันจะหายไปคุณผู้ชม อันนี้คือจุดแบบจุด point เลยนะแบบจุด point ในการดูฝาท้ายเลยนะครับ คือถ้าซีลนี้ยังอยู่นะ คุณผู้ชมสบายใจได้เลยครับว่าท้ายไม่มีโดนอย่างแน่นอนนะครับ ท้ายไม่มีโดนอย่างแน่นอนเลย แผ่นดำๆนี้นะครับ แผ่นดำๆสี่เหลี่ยมนี้นะครับ เรียกว่าแผ่น damp นะคุณผู้ชมนะ แผ่น damp มีหน้าที่อะไร แผ่น damp มีหน้าที่ ซับเสียงไม่ให้เข้าห้องโดยสารนะครับ คุณผู้ชม นันหวังว่านันจะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับผม แต่นันคิดว่านันให้ไปมากมากในการดู Vios เลยนะครับคุณผู้ชมนะ แล้วมีอีกจุดครับคุณผู้ชม เมื่อกี้ไฟหน้าเราดูไปแล้วเป็นไทโคอิโตะนะครับ ไฟท้ายก็ดูได้คุณผู้ชม สแตนเล่ครับ อันนี้ฝั่งข้างคนขับนะ อันนี้ฝั่งคนขับครับสแตนเล่คุณผู้ชม เช่นกันครับสแตนเล่ก็เป็นบริษัทที่ผลิต part ให้กับ โรงงานผลิตรถยนต์ ซึ่งในที่นี้นะครับสแตนเล่ ผลิตไฟท้ายคู่นี้ให้กับบริษัทโตโยต้าครับ ซึ่งถ้ามันยังเป็นสแตนเล่อยู่อย่างนี้นะคุณผู้ชมนะ หมายความว่าไฟท้ายคู่นี้นะครับ เป็นไฟท้ายเดิมแท้ๆเลยครับ จากโรงงานโตโยต้าไฟท้ายเดิมแท้ๆออกจากโชว์รูมโตโยต้าป้ายแดงเลยครับ สบายใจหายห่วงได้อย่างแน่นอน 100% นัน confirm นันขอการันตีครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวต่อไปนันจะพาไปดูภายในห้องโดยสารนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเจ้าห้องเครื่อง 2 NRFBE Duo VVTi นะครับจับคู่กับเกียร์ออโต้ CVT แบบ 7 สปีดนะครับทุกคน คุณผู้ชมสังเกตนะครับ ดูจุดแรกเลยนะ เราจะมาดูกันที่ฝาครอบวาล์วกันเลยนะคุณผู้ชมนะ มันต้องแห้งอย่างนี้นะครับ ต้องแห้งอย่างนี้เลยนะ ต้องไม่มีคราบซึมคราบรอยน้ำมัน ต้องไม่มีคราบรอยน้ำมันรั่วซึม นะครับ แล้วก็ต้องไม่มีคราบกาวสีแปลกๆด้วยนะครับคุณผู้ชม คือถ้าคุณผู้ชมเปิดฝาโปรงมาแล้ว เห็นแห้งๆอย่างเงี้ย คือสบายใจได้เลยครับว่ารถคันนี้ไม่เคยผ่านการโดนเปิดฝาสูบมาอย่างแน่นอนเลย นะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดนะ อันนี้สามารถไป adapt อันนี้จุดนี้สามารถไป adapt ในการดูรถรุ่นอื่นๆได้ด้วยนะครับ คือมันจะต้องไม่มีคราบ น้ำมันรั่วซึม หรือคราบกาวสีแปลกๆนะคุณผู้ชมนะ ซึ่งมันจะการันตีได้ว่าอย่างที่นันเรียนไปนะครับคุณผู้ชมว่า ถ้าไม่มีคราบน้ำมันเครื่องหรือว่าคราบกาวเหล่านั้นเนี่ย คือเราพึงระลึกได้เลยนะครับ ว่ารถคันนั้นไม่ผ่านการเปิดฝาอย่างแน่นอน แล้วคันนี้เลขไมล์แค่50,000กว่าคุณผู้ชม เดี๋ยวนันจะไล่ให้ดูนะครับ ว่าเราควรจะไปดูอะไรอีกบ้างนะครับมาดูตรงนี้ก็ได้ครับผม นี่เบ้าโช้คครับผมเบ้าโช้ครอย spot สวยๆอย่างนี้เลยรอย spot สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วมาดูกันที่น็อตฝากระโปรงครับผมนี่น็อตฝากระโปรงนะ แล้วก็นี่ครับน็อตฝากระโปรงข้างในนะครับผมต้องไม่มีรอยขัดเลยนะคุณผู้ชมนะ ตรงนี้เป็นน็อตแก้มนะครับน็อตแก้มน็อตแก้มนะครับผมน็อตแก้ม น็อตคานครับคุณผู้ชม นี่ก็น็อตคานนะคุณผู้ชม น็อตแก้มนะครับ น็อตแก้มครับน็อตฝาโปรงตัวล่างนะครับผมแล้วก็น็อตฝาโปรงคู่บน นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดครับผมถ้าฝากระโปรงแท้ๆของ Toyota ต้องมีนี่ครับรอยปั๊ม Toyota ครับคุณผู้ชม มาดูกันถึงตรงนี้แล้ว การันตีได้เลยครับว่าไม่มีโดนไม่มีชนอย่างแน่นอนนะคุณผู้ชมนะสำหรับคันนี้นันบอกเลยนะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับกับเลขไมล์เท่านี้กับราคาเท่านี้นะครับแล้วก็กับอัตราการผ่อนแล้วก็โปรโมชั่นของทางเต็นท์ของเรานะคุณผู้ชมนะ คุณผู้ชมนันตกไปจุดหนึ่ง จะมีอีกจุดครับที่ บ่งบอกว่า Vios คันนี้ เคยโดนมาหรือเปล่านะ คุณผู้ชม ไทโคอิโตะครับอันนี้คือไฟหน้านะนี่ไฟหน้าฝั่งคนขับนะครับมาดูฝั่งข้างคนขับด้วย ไทโคอิโตะครับ ทีนี้ไทโคอิโตะคืออะไรคุณผู้ชม ไทโคอิโตะนะครับไทโคอิโตะคือบริษัทที่ผลิต part ชิ้นส่วนอะไหล่ให้กับโรงงานผลิตรถยนต์ครับ ซึ่งในที่นี้ไทโคอิโตะผลิต ไฟ คู่หน้าคู่นี้ให้กับโรงงานโตโยต้าครับ หมายความว่าไฟ คู่นี้เป็นไฟแท้ออกจากโรงงานโตโยต้าครับคุณผู้ชม อ่ะดูกันมาถึงตรงนี้แล้วนั้นเชื่อว่าคุณผู้ชม สามารถตัดสินใจซื้อได้เลยนะ สามารถตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับคุณผู้ชมนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูฝากระโปรงท้ายกันด้วย ฝากระโปรงท้ายก็จะมีจุดอะไรที่ควรดู เดี๋ยวนันพาไปเลยนะครับ ครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาภายในห้องโดยสารของ Toyota 1.5 Entry นะครับผม Entry นะครับจะเป็นโทนดำสนิทอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชมนะครับ จะเป็นโทนดำอย่างนี้เลยเบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับ แล้วก็มีการเล่นลายตรงกลางนะคุณผู้ชมนะกับรถแค่ไมล์50,000กิโลเมตรนะคุณผู้ชม เบาะสวยมากๆนะครับ เบาะสวยมากๆเลยไม่มีรอยฉีกไม่มีรอยขาดใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมนะมาดูเบาะท้ายกันด้วย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชมนะต้องสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผม อันนี้เป็นส่วนของภายในเดี๋ยวนันจะพาไปดูลูกเล่นข้างในว่ามีอะไรบ้างนะครับผม เข้ามาก็เห็นกันเลยครับเลขไมล์57,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม 57,000 กิโลเมตรนะครับ มาพร้อมกับตัวเครื่องเล่นวิทยุนะครับ ยังเป็นแบบเครื่องเล่นธรรมดา สามารถใส่แผ่นซีดีได้นะครับสามารถเสียบ USB ได้นะครับ สามารถเสียบ พอร์ต AUX 3.5 ได้นะครับคุณผู้ชมนะ ก็เรื่องเครื่องเล่นก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับ กดตรงนี้ก็คือเปิด เปิด กดอีกทีก็คือปิด กดอีกทีคือปิด เร่งเสียง ลดเสียง หมุนธรรมดาเลยครับ อันนี้น่าจะ เล่นไม่ยากครับ เล่นไม่ยาก แอร์ก็ยังคงเป็นแบบอนาล็อกธรรมดานะครับ คุณผู้ชมนะ แล้วก็นี่จะเป็นหน้าตาเจ้าเกียร์ CVT 7 Speed พร้อม Sequential Shift นะครับ ซึ่ง Sequential Shift มันก็คือโหมดตัว M นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ซึ่งถ้าเป็นรถเกียร์ออโต้ธรรมดาเนาะเขาก็จะมีถึงแค่ตัว D หรือว่าอาจจะมีเลข 2 หรือว่าตัว L ก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้ออะไรว่ากันไปนะครับ แต่ความพิเศษของ Sequential Shift นะคุณผู้ชมนะ คือเราสามารถตบเกียร์เล่นเกียร์เองได้ครับ แบบว่า เราอยาก change เกียร์เองอยากขึ้นเกียร์เอง แบบว่าจากเกียร์1ไปเกียร์2เกียร์2ไปเกียร์3เราสามารถตบนี่ครับ อันนี้เป็นโหมด D ใช่ไหมครับมันก็จะขึ้น D dog ที่หน้าจออย่างนี้นะครับ พอเราเข้าโหมด sequential ตบมาทางขวานะครับมันจะขึ้นเป็นอย่างนี้ครับ ตัว M เล็กๆกับเลข1ตัว M เล็กๆกับเลข1เลข1คืออะไรเลข1คือตอนนี้เราอยู่เกียร์1คุณผู้ชม ซึ่งนันไม่สามารถตบขึ้นเกียร์2ได้เพราะว่ารถยังจอดอยู่กับที่นะครับ คือระบบมันจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อ รถทำความเร็วไปแล้วถึงจุดจุดหนึ่งนะครับคุณผู้ชม ถึงจะใช้ระบบ sequential ได้เนาะก็ง่ายๆครับ ก็คืออยากตบจากเกียร์1ขึ้นเกียร์2ก็คือดันขึ้นเนี่ยมันจะเป็นสัญลักษณ์บวกลบ คือ จะเป็นสัญลักษณ์บวกลบ นั้นว่าคุณผู้ชมน่าจะเข้าใจได้ เพราะว่า มันไม่ได้มีระบบซับซ้อนอะไรนะครับ ก็ยังไงนั้นก็ขอฝากติดตามช่องนันเพชรยนต์รถเกรด A ไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมนะ วันนี้นันหวังว่าข้อมูลทุกอย่างที่นันให้คุณผู้ชมดูไปจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย แต่นันเชื่อว่าถ้าคุณผู้ชมดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ คุณผู้ชม ดู Vios เป็นอย่างแน่นอน นันเชื่ออย่างนั้นเลยนะครับ แล้วก็ คุณผู้ชมสามารถตัดสินใจซื้อ Vios ได้อย่างแน่นอน ถ้าคุณผู้ชมดูตามจุดต่างๆ ที่นันพาไปดู ทั้งหมดมานะครับ แล้วก็นันขอเสริมนะครับ ในส่วนของ บริการหลังการขายของทางเพชรยนต์เรานะครับ เรามีประกันเครื่องเกียร์ 10,000ขออภัยครับ ประกันเครื่องเกียร์1ปี หรือ 20,000 กิโลเมตรนะครับผม แล้วก็ภายใน 30 วันแรกหากคุณผู้ชมออกรถไปแล้วนะครับ แล้วเกิดปัญหาไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ภายใน 30 วันแรกนะครับ เพชรยนต์รับผิดชอบให้ทุกกรณีเลย แล้วก็เรามีบริการหลังการขายนะครับ 1 ปี 24 ชั่วโมงนะครับผม 1 ปี 24 ชั่วโมงเลยนะคุณผู้ชมนะ โดยเราให้อะไรบ้างนะครับ 1 ปี 24 ชั่วโมงเนี่ย 1 ปี 24 ชั่วโมงนะครับ คุณผู้ชมเรียกได้เลยนะ คือ1นะครับฟรีบริการรถยกนะคุณผู้ชม2ฟรีบริการด้านการเปิดประตูรถ เช่นคุณผู้ชมอาจจะทำกุญแจหายหรือว่าลืมกุญแจไว้ในรถอะไรก็ตามแต่นะครับ3บริการเติมน้ำมันฉุกเฉินนะคุณผู้ชมนะ4บริการจัมป์แบตเตอรี่แล้วก็5ฟรีบริการเปลี่ยนยางอะไหล่ นั้นเชื่อว่า คุณผู้ชม มั่นใจได้เลยครับ ออกรถกับทางเพชรยนต์เพชรยนต์รับผิดชอบให้ทุกกรณีจริงๆนะครับ ถ้าเข้าตามเงื่อนไขที่นันพูดไปนะครับ คุณผู้ชม เชื่อนันครับ ซื้อรถกับเพชรยนต์ได้รถจบเกรด A ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อกับสีกอไม้เปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอน นะครับ นันขอฝากไว้ด้วยนะ ตอนนี้นะครับนันประจำอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์46 นะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็รถในสต็อกนะครับทะลุ 500 คันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมเรามีครบทุกๆ segment เลยนะครับผม ยังไงนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับ เห็นคลิปนี้หรือว่า หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับ เห็นคลิปนะครับ แล้ว walk in เข้ามาที่หน้าเต็นท์นะครับ สุวินทวงศ์46 นะครับ เพชรยนต์สาขา 3 เนาะ walk in เดินเข้ามา บอกเซลล์ที่นั่งอยู่หน้าเต็นท์ได้เลยนะครับ ว่ามาติดต่อเซลล์นันทีมคุณบิวนะครับ เดี๋ยวนัน บริการ คุณผู้ชม ทุกระดับประทับใจอย่างแน่นอนครับ ยังไงนั้นก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้นันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ